ซื้อเครื่องมือสองอยากรู้ว่าเครื่องเคยถูกเปลี่ยนอุปกรณ์มาไหมเช็คยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhone iOS Thailand นะคะสำหรับคนที่อยากจะซื้อ iPhone มือ 2 สักเครื่องหนึ่งโดยเฉพาะตั้งแต่แบบ 10s ขึ้นไป เมย์จะบอกว่า iOS 15.2 อย่างที่หลายคนทราบกันแล้วนะคะว่ามันสามารถเช็คได้ว่าเครื่องของคุณได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่มาแล้วหรือเปล่า เช่นที่หลายคนกังวลกันเลยก็แบตเตอรี่กับจอเนาะอันเนี้ยมันจะโชว์อยู่ในการตั้งค่าเลยนะคะ ถ้าใครจะซื้อเครื่องมือ2เมย์แนะนำเลย เปิดเข้าการตั้งค่านะคะ ทั่วไปเกี่ยวกับเลื่อนลงมา มันจะแสดงชิ้นส่วนที่ไม่รู้จัก ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ไม่ใช่อุปกรณ์แท้จะขึ้นว่าชิ้นส่วนที่ไม่รู้จัก แต่ถ้าเคยเปลี่ยนกับทางศูนย์โดยตรง ก็จะขึ้นว่ามีการเปลี่ยนกับทางศูนย์โดยตรงเช่นกัน โดย iPhone XR XS XS Max แล้วก็ SE 2 เนี่ยจะสามารถเช็คได้ว่าแบตเตอรี่ถูกเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าสำหรับ 11 12 13 ซีรีส์นะคะ จะให้เช็คได้ว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็หน้าจอไปแล้วหรือยังสำหรับ iPhone 12 iPhone 13 จะสามารถเช็คได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยถูกเปลี่ยนแบตเตอรี่ หน้าจอแล้วก็กล้องมาแล้วหรือยังสำหรับรุ่นอื่นๆ ถ้าต้องการเช็คนะคะ หรืออุปกรณ์อื่นๆ เช่นก้นชาร์จ แพรสวิตช์อุปกรณ์ต่างๆ ภายในเครื่อง ถ้าเราอยากจะเช็คล่ะทำยังไงได้บ้าง แต่อันนี้อาจจะไม่สะดวกในกรณีที่เรานัดเจอแล้วก็ไปตรวจเช็คนะคะ ถ้าต้องการจะตรวจเช็คจริงๆ แนะนำให้คุณมีโน้ตบุ๊กไปด้วย 1 ตัว แล้วก็ใช้โปรแกรม 3uTools นะคะ ในการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ เปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็เลือก Detail เข้าไป เราจะสามารถเช็คได้ว่าเครื่องนี้อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์แท้ที่ติดมากับเครื่องเลยหรือเปล่า ก็จะสามารถบอกรายละเอียดต่างๆ ได้นั่นเอง การซื้อเครื่องมือ 2 ในกลุ่มที่ทางเมย์แล้วก็เพจ iPhone iOS Thailand ได้ดูแลอยู่นะคะ ก็มีการซื้อขายเกิดขึ้นเป็นประจำ การซื้อขายผ่านแอดก็หลังจากที่ผู้ซื้อได้รับเครื่องแล้วเนี่ยก็จะทำการเช็ค3 YouTube กันจริงๆ แทบจะเรียกว่าเป็นปกติเลย เกือบทุกคนเลยดีกว่า ก็คือจะตอบว่าได้รับเครื่องแล้วเช็ค3 YouTube แล้วนะคะ แล้วก็ยืนยันการรับเครื่องสำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องมือสองสักเครื่องนึงอย่าลืมนะคะนำคลิปนี้ไปตรวจเช็คนอกจากการตรวจเช็คภายนอกก็อย่าลืมโปรแกรม3 YouTube แล้วก็การตั้งค่าทั่วไปนะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งเท่านี้นะคะ คุณก็จะปลอดภัยแล้วก็ได้เครื่องที่คุณมั่นใจว่าอุปกรณ์เหล่านั้นเป็นอุปกรณ์เดิมไม่มีการเปลี่ยนหรือย้อมแมวมาแล้วนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกด Favorite Page ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ iPhone iOS Thailand มี TikTok ด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ